ทางสืบนครบาลนะคะ เขาไปรวบมาได้นะคะ ผู้ก่อเหตุคือไม้ดอนมะเกลือนะคะ
อืม
บัญชีม้าคอลเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ ได้รับแจ้งนะคะ จากประชาชน แล้วก็คือมีการรวบรวมในลักษณะของพวกบัญชีม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ออกหมายจับผู้ต้องหา
อืม
ในคดีเกี่ยวกับแบบเนี้ยนะคะ สิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะที่ถูกออกหมายจับในการเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ
ค่ะ อืม
ที่มีการ ร่วมไปหลอกคุณยายวัย แปดสิบสอง ปี ให้โอนเงินกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ครั้ง
อืม
สูญไป แปด เอ่อ สองพัน เอ่อ ขออภัย
สองจุดห้าสองล้านกว่าๆสองล้านห้าแสน
สองล้าน สองล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะ สองล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะ เหตุเกิดในพื้นที่ของทุ่งสองห้องนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเนาะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกจับกุมได้ไม่ ไม่ยากนะคะ ก็ล่าสุดจับได้แล้วคือนายอนันต์นะคะ
อืม
นายอนันต์นี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะนะคะ แล้วก็ไป จับได้โทษฐานก็คือที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาก็คือร่วมกันฉ้อโกง แล้วก็หลอกลวงผู้อื่นนะคะ รวมถึงในเรื่องของบัญชีม้าด้วยนะคะก็ไปติดตามจับกุมได้ที่บริเวณร้านสะดวกซักนะคะ
ค่ะ
พื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
อื ม
ซึ่งชั้นต้นเนี่ยผู้ต้องหาเขาปฏิเสธนะคุณอนิกาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
คือ คือบอกว่าเหมือนเล่าเล่าประวัติชีวิตตัวเองมาเลยนะคะ
อืม
บอกว่าตัวเองเรียนจบมหกนะคะ ที่สุพรรณ
ค่ะ
ก็ประกอบอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหารของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็วิ่งรับงานในพื้นที่ของนครปฐมเนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ที่เกี่ยวกับกรณีที่ตนถูกจับตามหมายจับนี้นะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นกรณีที่เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมปีนี้นะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารหนึ่งนะ แล้วก็บอกว่าชื่อบัญชีก็คือเป็นชื่อของตัวเอง แต่ว่าไปเปิดวัตถุประสงค์ที่ไปเปิดเนี่ยคือไปเปิดให้เป็นบัญชีรองรับเงินเดือนของแฟน ซึ่งมีการโอนเงินเข้ามาพักไว้นะคะ
อืม
แล้วก็มีการโอนเงินออกไปทุกเดือนในลักษณะแบบนี้เหมือนโอนผ่านบัญชี
ค่ะ
ให้มี statement ให้มีการเคลื่อนไหวของบัญชี
อืม
เพื่อที่จะเอาไปซื้อกู้ซื้อบ้าน กู้ผ่อนโทรศัพท์มือถือหรือยื่นซื้อสินเชื่อสมัครสินเชื่อต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเพราะว่าฐานเงินเดือนของแฟนก็คือไม่ได้มากเนาะก็เลยต้องต้องใช้ในลักษณะของวิธีการนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่านะคะ พอตัวเองทำในลักษณะแบบนี้แล้วมันก็จะมี เอ่อลักษณะคือเขา
อืม
เขา เขาก็บอกว่ามันต่อมาเนี่ยช่วงสักประมาณกันยานะ
ค่ะ
ตนกับแฟนก็มีการไป ไปปรึกษา
อืม
กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคยรู้จักกันนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ยก็แนะนำว่า เอ้ย ก็รับปากว่าจะเอาบัญชีธนาคารที่ตัวเองเปิดเนี่ยนะคะ อ่า มาเอาไปให้ใช้เพื่อเป็นการปรับในเรื่องของการเดินเงินบัญชี นะคะ ให้คงที่นะคะ
ค่ะ
ตนก็มีการมอบบัญชีธนาคารนี้ไปให้ผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงเดือนกลางเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อ พอมอบสมุดบัญชีอะไรให้ไปแล้วนะคะ ก็มีการไปเปิดซิมทัน อ่า โทรศัพท์มือถือด้วย แล้วก็ลงทะเบียนในนามชื่อของตัวเองด้วยนะคะ
อืม
เออ ช่วง แล้วพอช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เอ่อ ตัวเองกับแฟนเนี่ยก็เดินทางไปที่ธนาคารนะ แล้วก็บอกว่าจะไปเบิกเงินถอนเงินออกมา
ค่ะ
ห้าพัน เพื่อที่จะเอาไปทำธุรกรรมซื้อของนู่นนี่แหละ
อืม
แต่พอไปเบิกเงินที่ธนาคาร ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เขามีการแจ้งนะว่าบัญชีของตัวเองเนี่ยถูกอายัดนะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะเบิกเงินได้ ตัวเองก็อ้าว ก็ ก็ทราบว่าตัวเอง อ่า บัญชีมีปัญหาแล้วตั้งแต่ตอนนั้น
อ
นะคะ จนมาถูกืทางเจ้าหน้าที่จับกุมเนี่ย
ม
แต่ก็เหมือนคือไม่รู้ อ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นลักษณะของบัญชีม้า
ค่ะ อ๋อ
เออ
ไม่รู้นะ
ใช่ อ้างว่าไม่รู้เหมือนกับว่า เอ้ย ผู้ใหญ่ท่านนั้นน่ะที่ตัวเองไปปรึกษาน่ะ ที่บอกว่าจะเดิน
ค่ะ
เดินเรื่องให้ในส่วนของการเดินเงินบัญชีธนาคาร
อือๆ ค่ะ
เออ
อา
ก็อาจจะเอาไปทำอะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้ตามที่เขาอ้างนะนะคะ
อื
แต่ว่า
ม
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีรายชื่อไง คือสำหรับการจับกุมบัญชีม้าเนี่ย เขาก็จะจับกุมตามรายชื่อของบัญชีธนาคารที่คนร้ายให้
ค่ะ อืม เปิด
ผู้เสียหายโอนเงินไปนะคะ
อ
ถึงบอกไงว่าอย่าไปเปิดบัญชีให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ืม ค่ะ
มันมีความผิด
ใช่บางที
แล้วก็โทษร้ายแรงด้วย
เนี่ย ผู้สูงอายุด้วยเนาะ น่าเป็นห่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า เอ๊ะ คุณย่าคุณยายจะมีเงินมากน้อยขนาดไหนยังไง บางทีนะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นห่วงนะคะ
นะคะ ใช่นะคะ
นะ
อันนี้ก็รายนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไป อ่า ในพื้นที่ของสน.ทุ่งมหาเมฆเนาะนะคะ
ค่ะ
ในการฝากขังแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ อย่างที่บอก